ไม่ใช่เจ้าของรถ ทำพรบได้ไหม วันนี้พี่นิดมีคำตอบให้ค่ะ มีลูกค้าพี่นิดถามเข้ามาว่า เราไม่ใช่เจ้าของรถสามารถทำพรบได้ไหม คำตอบคือได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่ใช่เจ้าของรถ หรือไม่ได้มีชื่อเป็นผู้ครอบครองรถ ขอยกตัวอย่างนะคะ น้องนักศึกษาจะนำรถไปใช้หอพักที่ต่างจังหวัด แล้วนำรถไปใช้ ชื่อรถเป็นชื่อของคุณแม่เป็นเจ้าของ ตามกฎหมายแล้วระบุว่าคนที่มีหน้าที่จัดทำพรบ นอกจากจะเป็นเจ้าของรถแล้ว ยังรวมถึงคนที่นำเอารถไปใช้ และครอบครองรถ ต้องมีหน้าที่จัดทำพรบค่ะ และการละเลยไม่จัดทำพรบ มีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ รู้อย่างนี้แล้วอย่าปล่อยให้พรบขาดโดยเด็ดขาดนะคะ ด้วยรักและห่วงใย พี่นิด นิตยา ปลื้มใจ เอ็น พี ประกันภัยใกล้บ้าน เป็นที่ปรึกษาดูแลคุณ ทีมดรอาจารย์แดงค่ะ